ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหววงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ซึ่งล่าสุดมีกระแสข่าวว่าจะมีมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อใหม่ล่าสุดเข้ามาเปิดตลาดในเมืองไทยของเรา นั่นก็คือ Zontes แบรนด์มอเตอร์ไซค์คุณภาพจากประเทศจีน ซึ่งยี่ห้อนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ผมมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวชมโรงงานแห่งนี้มาหลายครั้ง เป็นโรงงานที่มีความทันสมัยเทียบเท่ากับโรงงานของญี่ปุ่น ในงาน อีคมา Show สองพันสิบเจ็ด ปลายปีที่ผ่านมา Zontes ได้มีการเปิดตัวทั้งหมด สี่ รุ่นในงานครั้งนั้น ประกอบไปด้วย อาร์ สามหนึ่งศูนย์ ที่คุณผู้ชมชมกันอยู่ในขณะนี้ X สามหนึ่งศูนย์ T สามหนึ่งศูนย์ และ V สามหนึ่งศูนย์ ทั้งหมด สี่ รุ่นใช้เครื่องยนต์ตัวถังที่ใกล้เคียงกัน โดย อาร์ สามหนึ่งศูนย์ คันนี้เป็นสปอร์ตเปลือยที่มีความล้ำสมัยเรื่องของดีไซน์ไม่แพ้ค่ายญี่ปุ่นแม้แต่นิดเดียว ขณะที่ X สามหนึ่งศูนย์ นั้นเป็นสปอร์ตทัวริง T สามหนึ่งศูนย์ เป็นสปอร์ตแอดเวนเจอร์ V สามหนึ่งศูนย์ เป็น cruiser สี่ ประเภท สี่ รูปแบบที่ทาง Zontes ได้มีการเจาะกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่ม สังเกตดูเจนนะครับว่า Zontes อาร์ สามหนึ่งศูนย์ คันนี้มีดีไซน์ที่ดุดัน คมเข้ม และเร้าใจในสไตล์แบบ Aggressive Design แฟริ่งท้ายมีการเจาะช่องให้อากาศไหลผ่านได้ นี่จุดที่หลายคนชื่นชอบกับมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สูบเดียว Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด สามสิบห้าจุดสามหก แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ สามสิบ นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที upside down หน้าเป็นจุดขายสำคัญ ดิสเบรกหน้า สอง ลูกสูบ จุดเด่นที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งก็คือการออกแบบสวิงอาร์มหลังที่คล้ายคลึงกับของ เค ที เอ็ม รุ่นนี้เครื่องยนต์สูบเดียว แต่ว่าปลายท่อไอเสียแบบคู่ ให้ความโดดเด่นที่คล้ายคลึงกับเครื่องยนต์สองสูบ แฟริ่งข้างหรือว่าปีกครอบหม้อน้ำให้ความแหลมคมโฉบเฉี่ยวเป็นอย่างมาก ขณะที่ X สามหนึ่งศูนย์ Sport Touring อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ใช้โครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ชุดเดียวกันนั้น ก็จะเห็นว่ามันมีดีไซน์ที่ล้ำสมัยเช่นกัน นี่คือการออกแบบที่ถือว่าพลิกความคาดหมายของฝรั่งและคนไทยเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีใครคาดคิดว่าคนจีนจะสามารถออกแบบดีไซน์ได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างมากมายทีเดียว ชุดไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวของมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากประเทศจีนเดี๋ยวนี้เป็น แอล อี ดี รอบคัน เรือนไมล์แบบ Full แอล ซี ดี ให้ความทันสมัย เครื่องยนต์จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของ Delphi ทั้งสองรุ่นมี top speed อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาเปิดตัวที่งาน อีคมา Show สองพันสิบเจ็ด เมื่อปีที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างสูง กระแสข่าวเชิงลึกของ Zontes ในเมืองไทย แว่วว่าจะมีราคาขายที่ไม่แพง ย้ำครับว่าไม่แพง อาจอยู่ประมาณแสนต้นๆก็เป็นได้ เนื่องจากว่ามีการเจรจาพูดคุยถึงแผนการพัฒนาและผลิตในเมืองไทยของเรา ซึ่งก็ไม่แน่ว่านะครับจะมีการใช้ไทยเป็นฐานผลิตรุ่นนี้ส่งไปยังตลาดอาเซียนด้วยหรือไม่ ราคาของ Zontes อาร์ สามหนึ่งศูนย์ X สามหนึ่งศูนย์ จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ